ว่าเธอน่าคิดอะไร
หนูต้องหมดแก้วด้วยค่ะ
Oh my god.
นักร้องแน่นอนนะฮะนักร้องว่าฮะ test เสียงหน่อยครับ ขออนุญาตพาไป audition แป๊บหนึ่งนะฮะหยอกหยอกหยอกมือกลองไปคนเดียวฮะคืนนี้กูอยู่นี่แหละ พูดได้ไหม ฉันดีเกินไป นั่นคือเหตุผลที่ให้ง่าย
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนาะเป็นงานนอกนะครับ วันนี้เราเล่นกับพี่เบิร์ดนะครับ วันนี้เล่นโฟคู่เนาะพี่เบิร์ดเล่นกีตาร์ผมตีกลองเนาะตอนนี้เราอยู่กันที่คลอง 13 นะครับ เราจะมีงานจัดเลี้ยงกันเนาะเล่นกันแค่ 2 คนนะงานจะเริ่มประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงสถานที่แล้ว เดี๋ยวไปดูในงานกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
Okay.
Let's go
พร้อมแล้วใช่ไหมพี่ๆฮะ เอาพี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลได้ สาวน่าจะลงตัวแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ ทีนี้ผมจะเริ่มลั่นยาวแล้วนะฮะเตรียมตัวนะ
1, 2, 3, 4.
แต่มันไม่น่าไว้ใจจะต้องการอะไรจากฉันฉันรู้นะว่าเธอน่าคิดอะไร
โอ้อาจารย์เมื่อกี้นั่นจริงๆเลยบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะตายหาอยู่แล้ว
แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่เฮีย ยังไงมาเจอกันแล้วไม่รู้วิวันวัน มันไม่น่าไว้ใจ ขอเบอร์ มือกองมันเล่นพี่ซะแล้วเมื่อกี้นะ
พ่นพิษใส่ปิดปิดเรียบร้อย
เดี๋ยวเมื่อกี้มีสาวสวยจะขึ้นมาร้องเพลงนะฮะเล่นเชิญเลยครับ
Hello test 1 2 3 1 2 3 ฉันเพียงที่เราสองคนรักกัน หนูต้องหมดแก้วด้วยค่ะ ที่สอง ว่ามันไม่ควรอยาก
นักร้องแน่นอนนะฮะนักร้องว่าฮะ test เสียงหน่อยครับ ขออนุญาตพาไป audition แป๊บหนึ่งนะฮะ หยอกหยอกหยอก ไม่เป็นไรฮะคืนนี้ผมลาแล้วฮะเพราะว่า มือกลองไปคนเดียวฮะคืนนี้กูอยู่นี่แหละ ดีกันไปเมื่อกี้100อาจจะจัดดีกันไปมือกลองขึ้นมากูซิกแลตแป๊บกูซิกแลตแป๊บ คำนี้หัวแตกบ้างนะฮะไม่เป็นจริงนะฮะ <laughs> เลิกกันไปเพราะดีเกินไปนี่ไม่มีฮะ มึงดีไม่พอ มึงตังไม่พอ ที่ดินมึงไม่พออะไรอีกพอแล้ว <laughs> ไปเฮ้ยมาเลิกพูดได้ไหม ฉันดีเกินไป นั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้ ไม่รักก็อย่าทำเห็นใจ ฉันเลือกจะไป บอกความจริงเท่านั้น อย่ามาฆ่ากันด้วยคำว่าดีเกินไป